I love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Yeah. Breaking all the rules. So
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง Funny Time with Susie กันอีกแล้วนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาเยอรมันเกี่ยวกับอาชีพนะคะห้าคำนะคะ ค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลย Der Schüler Die Schülerin แปลว่า นักเรียน Der Koch Die Köchin แปลว่า พ่อครัว แม่ครัว Der Arzt Die Ärztin แปลว่า หมอ
For another time.
Der Bäcker Die Bäckerin แปลว่า คนขายเบเกอรี่ Der Zahnarzt Die Zahnärztin แปลว่า ทันตแพทย์หรือหมอฟัน ค่ะทุกคนและนี่นะคะ ก็เป็นการสอนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพนะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะห้าคำนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ